ร่วมกันด้วยนะคะ
จังหวัดมุกดาหารกำหนดจัดงาน วันตำรวจประจำปี 2568 ในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 ณ บริเวณที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร โดยจัดพิธีกล่าวอ่าน และผู้สนับสนุนงานราชการตำรวจ การกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนและอุดมคติตำรวจตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกท่าน วันตำรวจ ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง นับเป็นโอกาสอันดีที่ข้าราชการตำรวจทุกนาย จะได้มาทบทวนบทบาท หน้าที่ของตนหากจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ที่จะต้องเข้าช่วยเหลือประชาชน ทุกท่านย่อมตระหนักดีว่าการเป็นตำรวจ ไม่ใช่เพียงแค่การนึกในหน้าที่ของความเป็นตำรวจอยู่ทุกขณะ ในปีนี้ ผมคน เป็นสิ่งที่รอไม่ได้ ตำรวจจึงต้องเข้าช่วยเหลือ แก้ไขปัญหา มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือ สนับสนุนดูแลสร้างขวัญและกำลังใจ ในการทำงานให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา หากพวกเขามีขวัญและกำลังใจ ความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ย่อมมีความพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตนได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ หากสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับสังคมไทย และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติของเราต่อไป
เพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของรัฐสันติราษฎร์ ซึ่งระเบียบแบบแผน ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเกรงใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักง่ายในลาภผล มุ่ง
เรียนเชิญนางสาวจิรภาผงทอง
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงนะครับ
สองสาม ผ่านครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ จ้า ทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ข้าราชการตำรวจทุกนายได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ให้กับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมบูรณ์พูนผล ผู้สนับสนุนงานราชการตำรวจ
สองสาม
จังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ
ผ่านครับ คือภาพครับหนึ่งสองสาม ผ่านครับ ผ่านครับ
มากล้อง
สองสาม ผ่านครับ
ครับ
ผ่านครับ
กลางขยับตั้งยืน มา
คือภาพครับหนึ่งสองสาม ผ่านครับ ผ่านครับ
มากล้อง
เรียนเชิญนางสาวจิรภาผงทอง
ผ่านครับ
ข้าราชการตำรวจที่มีผลงานดีเด่นด้านงานสอบสวน
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ
สองสาม ผ่านครับ
จะต้องตระหนักถึงการดำรงชีวิตตนครองตนตามแนวทางหลักปรัชญา
ลำดับต่อไปก็จะเป็นผู้สนับสนุนงานตำรวจนะคะ
ผ่านครับ ผ่านครับ
ร้อยตำรวจเอกบุญคอมรีเสกสรรคุณาวันสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดอนตาล ร้อยตำรวจเอกประยูรกมลรักษ์รองสารวัตร